โอเค ทุกคนมาวันนี้ทัพไฟก็จะพาทุกคนมาเล่น Deathrun ในเกม Roblox กันเนาะแบบนี้ทัพไฟก็ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วจนทัพไฟเนี่ยเกิดความคิดถึงแล้วทัพไฟจึงต้องกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งโอเค ทุกคนมาทัพไฟเนี่ยเข้าเกมมาแล้วนะทัพไฟได้เป็น runner โอเคมา เราก็ต้องระวังกับดักเรียบร้อยเพื่อนกูแตกไปแล้ว4เนียมน้อยตายไปแล้ว5กระโดดลงไปก็โง่เลย ฉันไม่ตายก็โง่หรอกตรงนี้เราต้องปากลัวทุกคนมาเราต้องระวังกับดักให้ดีนะเพราะว่าคนที่คุมกับดักอยู่ตรงนั้นน่ะเขาสามารถจะปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้ได้เรียบร้อยอ้าวเดี๋ยวตายไป3เหลือกันอยู่2คนก็คือทัพไพกับผู้หญิงนั้นโอ้โหไอ คนวางกับดักนี่มันเก่งจริงเลยเหลือไปแค่2คนกับมันกับไอผู้หญิงอีกคนนึงต้องระวังขึ้นตรงนี้เนาะ อ้าว โอ้โหทุกคนมาถ้าไปกลายเป็นวิญญาณไปเลยตอนนี้แต่ว่าถ้าไปเป็นวิญญาณไม่เหมือนเพื่อนนะไปกลายเป็นวิญญาณที่แบบว่ามัน ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการโหวต map กันเนาะแล้วก็ตอนจบเกมเนี่ยมันก็จะมีการโชว์สกอร์ของแต่ละคนซึ่งดูสกอร์ไปดิอยู่ที่4เดี๋ยวนะกูตายเป็นคนที่อะไรว่ารองสุดท้ายไม่ใช่เหรอทำไมกูอยู่ที่4ล่ะ เกมกระจอก map นี้เนี่ยเราไม่ได้เล่นมานานจนแบบว่ามันมีการอัปเดตนู่นอัปเดตนี่มากมายเนาะถ้าไปกับว่าจะลองไปดูของใน shop ดูบ้างว่าเขามีการเพิ่มอะไรมาใหม่บ้างปกติคือของใน shop เราไปจะซื้อแค่ดาบหรือไม่ได้ก็เอฟเฟกต์อะเนาะของกุกกิกกุกกิกไม่ค่อยซื้อกันอันนี้เป็นด่าน Jagged Junkyard โอเคมาทุกคนเราจะต้อง ผ่านกับดักนี้ไปให้ได้เป็นเกมที่2นะถ้าไปต้องผ่านได้สักตาหนึ่งอะ คาดหวังไว้แค่นี้แหละแล้วก็หวังว่าจะเป็นคนที่ได้ค่าด้วยอุ๊ยเอาเรียบร้อยผู้หญิงคนนั้น กับดักอะ ต้องระวังให้ดีมันอยู่ทุกที่เราต้องรอบคอบเองครับทุกคนอันนั้นน่าจะเป็นกับดักที่2นะตรงที่มันเป็นเหล็กๆตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าแบบก็สามารถกดกับดักได้กูไม่ลงไปหรอก โอ้ยผู้หญิงเรียบร้อย ทำอย่างกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เป็นสะพาน รู้ฉันรู้ค่ะ ตรงนั้นเป็นกับดักอย่างนี้ระวังนะมันปัดเราได้ โอ้โหมันจะผลักเราตกอะแต่ว่าไม่เป็นไร เรายืนบนนี้ก็ไม่น่าโดนนะ องศามันได้อะเอาง่ายๆโอเคตรงนี้เป็นรางเลื่อนเรียบร้อยตายไป2เฮ้ยเพื่อนมึงจะรีบไปไหนเหลือกันอยู่4คนซะงั้นตรงนี้ระวังนั้นเป็นแรงบีบ เอ้าเรียบร้อยโอ้โหยังไม่มีใครโดน เหลือกันอยู่4คนเราต้องรักษาชีวิตได้ดีทุกคน เราเนี่ยชีวิตหนึ่งมีค่ามากเพราะว่าเพื่อนจะได้เสียสละให้เราไปได้ตรงนี้เอ้า เพื่อนเราเนี่ยก็ยึกยักเก่งว่ะทุกคนเราต้องพยายามยึกยักยักอะให้เขาแบบหลอกล่อให้เขาใช้กับดักไปโดยที่เราไม่ตายฟรี เอ๊ะ ยึกยักยึกยัก
Just 3 runners left.
เรียบร้อยตายไปแล้วอีกหนึ่งคน
Checkpoint reached.
ตรงนี้มีกับดักรู้สึกเป็นไฟแน่เลย เอาเรียบร้อยผู้หญิงคนนั้นตายเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ภัยกับผู้ชายคนนี้โอ้ เราตายเป็นคนท้ายๆตลอดเลยอะแต่ว่าเราไม่ค่อยไปเสียสละเนาะ ดูไม่ค่อยมีสูงศักดิ์ศรีเท่าไหร่ ตรงนี้อุ๊ยมันจะมีอยู่ท่อนึงที่ร้อน เงี้ย ผู้ชายคนนั้นโอเคอุ้ยท่อแล้วมันร้อนเพื่อนเราหลอกล่อได้เก่งมาก ตรง นี้
Checkpoint reached.
มันจะเทลาวาลงมา กูไปแล้ว <laughs> เหลือกับดักหนึ่ง อันนี้มันแค่หมุนติ้วๆใช่ไหม นี่ไงถ้าไฟหลอกล่อได้ กูไม่โง่หรอกค่ะ โอเคตรงนี้กระดักสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไฟจะเสียสละดีไหมเนี่ย อยู่บนถังน่าจะปลอดภัยอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัย เฮ้ยมันในนั้น ว่ะ
Only 1 minute left to reach your goal.
ถ้าไฟหลอกล่อได้ว่ะ กูไม่ตายโง่ๆหรอกค่ะโอเคเรียบร้อยผ่านกูผ่านกูผ่าน เรียบร้อยตายนอนไอ้ผู้หญิง กูนี่เก่งจริงเลยเนาะ มาทุกคนเราไปฆ่าไอ้ผู้หญิงนั้นกันล้างแค้นแล้วก็ทวงความยุติธรรมให้เพื่อน ไม่รอดหรอก มันอยู่ไหนแล้ววะมันแอบมันแอบมันแอบ มันแอบมันแอบมันแอบ เฮ้ยทุกคนมันแอบว่ะ
Just 30 seconds remaining.
มันแอบมันแอบมัน เอา มันแอบตรงหลัง
You're the last runner.
มันแอบตรงหลังกล่องถ้าไฟมองไม่เห็นแต่เพื่อนเราฆ่าได้
Awesome.
ปกติอะถ้าไปจำได้นะมันจะมีการเห็นชื่ออยู่เว้ยแต่ ว่ารอบนี้เหมือนเขาเอาชื่อออกไปแล้วอะทำให้แบบว่าเราไม่สามารถจะเห็นได้ว่าเขาแอบตรงไหนอะ
Well done.
แอบทำ คุยแล้วว่าตาย ตรงนี้มาถ้าไปขอโหวตเป็นอะไรวะด่านใหม่เนี่ยด่านนี้นะไม่เคยเล่นนะ4ดาวแสดงว่าระดับความยากนี่คือ4โอเคทุกคนมาเตรียมพร้อมไม่ดีด่านนี้เอ้ยไม่ใช่ด่านนี้ไม่ใช่ก่อน
Flying to Poison Sky Ruins.
ด่านนี้คือถัดไปจากนี้ อันนี้เป็น Point Sky Rune 3ดาว เฮ้ยด่านนี้ถ้าจะไม่ผิดนี่คือ5ดาวแล้วไม่ใช่หรอแต่รู้สึกว่าเขาเหมือนกับว่าตัดความยากมันออกไปอันนี้เป็นผู้หญิงอีก แล้ว
Get ready. 3, 2,
อยากให้ผู้ชายเป็นคนบังคับค่ะอยากให้ผู้ชายจับค่ะ
1, run!
โอ้โหความร่านนี่มันอะไร เรียบร้อยไอ้สไปเดอร์แมนเรียบร้อยไอ้ผู้หญิงนั้นตายแทนโอ้โหอนาถาจัง เรียบร้อยไอ้สไปเดอร์แมนมันแตกไปแล้ว วิเหมือนผู้หญิงคนนั้นมันใช้กับดักไปแล้วว่ะก็สลุยไปเลยสิคะ เธอนี่มันจะเรียบไปไหนโอเคมาร้อยมันเปิดตรงนี้ มันเล่นกันเป็นไหมเนี่ยมันเหมือนกับใช้กับดักได้มั่วมากอะแต่ว่าถึงแม้ว่านางจะไม่ได้ใช้กับดักแต่ก็ไม่ตายแต่ก็ตายไปแล้ว5คน เฮ้ย เอาตรงนั้นมันร่วง เอาตายไป2เฮ้ยตรงนี้มันยังกดได้อีก อ๋อกดไปแล้วกดไปแล้ว ตรงนี้มีอีกอันนึงเหลือกันอยู่4คนโอ้ไม่นะ มีผู้หญิงคนนั้นแม่งผ่านฉลุยเลยอะ ระวังนะมันมีเครื่องยิงอะไรก็ไม่รู้ยิงม่วงออกมา ยิงแล้วมันผลักเราตกเหรอเออว่าอย่างนั้นเถอะอันนี้จะเป็นถังนะ ซึ่งถังนี่คือแบบหลบได้ง่ายมาก เนี่ย หลบโคตรง่ายเลยถัง เฮ้ยต้องระวังนะตรงนี้กับดักมันใกล้ๆไปเลยแล้วกัน ว้าวกูไปเลย กูผ่านฉลุย เฮ้ยถ้าใครมีสิทธิ์นำไปก่อนนะถ้าเกิดว่านางไม่รู้ว่าถ้าไฟแบบนำไปแล้ว เดี๋ยวต้องดูดีๆต้องดูดีๆนางอาจจะมาแบบรอบฆ่าทีหลังก็ได้ ไปแบบเงียบๆผ่านฉลุยค่ะพี่ผ่านฉลุย เฮ้ยมันยังไม่รู้ว่าถ้าไฟเดินมาแล้ว เอาตรงนี้กระจังหวะดีระวังตอนที่หนังมันมา กูผ่านค่ะ เรียบร้อยมึงตายมึงไม่รู้หรอว่ากูแบบผ่านมาแล้ว <laughs> โอเคตายแน่นอนกับคุณผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ได้แอบแน่นอนเพราะว่าฉันมาไวกว่าที่เธอคิดฉันจะมาแบบไม่ทำให้เธอรู้อีกแน่นอน เออมันยังเดืออยู่ว่ะมันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว หน้าเบี้ยวไปเลยมึง โอ้โห บอกเลยค่ะว่าตายแบบไม่รู้ตัว ถ้าใครเป็นแบบ มาแบบ เงียบๆจริงๆ
You've won.
โอ้โหไปที่หนึ่งด้วยคือใครที่ฆ่าไอ้ผู้คุมกับดักได้จะเป็นที่หนึ่งเว้ยต่อให้เราเข้าใจก่อนก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ที่หนึ่งนะคนที่ฆ่าคือได้ที่หนึ่งแน่นอน แล้วก็อีกอย่างที่ไพทำให้ที่ทำให้ไพได้ที่หนึ่งอ่ะเพราะว่าไพอ่ะอะไรวะคือถ้าไพอ่ะรีบไปไงแล้วคือแบบนางไม่ทันสังเกตว่าถ้าไพไปแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะได้อีกประมาณ 2-3 สัก 1-2 เกมแล้วกันนะเพราะว่า นี่น่าจะแบบ น่าจะนานแล้วอันนี้เป็นด่านที่อภัยเอาโหวตตอนก่อนตอนนี้เราก็ได้มาเลยเนาะด่านนี้ต้องระวังเพราะว่าเราไม่เคยเล่นเราจะตายเป็นคนแรกก็ได้ ต้องดูให้ดีมันไม่มีความเคยชินอะ อภัยขอไปเก็บเหรียญตรงนี้ก่อน ตรงนี้ต้องมีอะไรแน่เลยอะ ตัวตุน โอ้โหตัวตุนแยกออกไปเป็น5แล้วก็รวมกันเป็น1มีคนตายไป2ตรงนี้ต้องมีกับดักแน่เลย ใช่ไหม เอ้ย อะไรอะลมมันคือลมมันคือลม โหตายไปเยอะมากเลยอะ3ตัว แต่ว่าก็เหลือผู้รอดชีวิตแค่7คนตรงนี้มันกดไปแล้วใช่ไหมโอเคมันกดไปแล้วระวังนะกับดักมากับดักมันสามารถจะกดอีกครั้งได้ อ๋อตรงนี้เป็นรางหนีบ กับดักนี่คือแบบรุนแรงเนาะอันนี้เป็นระเบิด ต้องให้ผู้กล้าของเราไปเราล้อมขอบเอาได้ไหมอ่ะ ไม่สิมันระเบิดแล้วสะพานมันหล่นไปเลยสะพานมันหล่นไปทั้งแถบเลย โอ้โหอ๋อ หินมันจะงอกตรงนี้แทน ทำไมเราต้องกระโดดตรงนี้บางอย่างคือเราต้องปากลัวทุกคนต้องระวัง
Checkpoint reached.
เฮ้ยอันนี้ต้องมีอะไรแน่เลยอะ ไม่มีเหรอ เดี๋ยวสิมันต้องมีอะไรสักอย่างเลย อุ๊ยหิน
Brutal.
โอ้โหตายหลายคนเลยอะ อ๋อแล้วมันก็ลงมาตรงนี้ด้วยโอ้โห กับดักแต่ละกับดัก ทำไมถึงได้ทรหดแบบนี้ อ๋อนี่เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งไม่ไหลต่อวะ
Checkpoint reached.
ตรงนี้เป็นกับดักอะไรอีกอะ
Just 3 runners left.
โอ้โหไอร้อน แล้วไปตรงไหนอีกอะต้องปีนเหรออ๋อต้องปีนต้องปีน อ้าว ยังไงคะเนี่ยปีนยังไงวะกูไม่เข้าใจเหลือกันอยู่แค่หนึ่งคนนั่นก็คือผู้หญิงคนนั้นเว้ยคือถ้าใครคิดว่าเราอาจจะต้องปีนแบบไม่ให้มันสูงเกินหรือให้ไม่ให้มันต่ำเกินถ้าเกิดว่าสูงเกินมันจะติดเพดานเราก็แตกเรียบร้อยไอ้ผู้หญิงนั้นตาย รอบนี้คือผู้คุมเป็นฝ่ายชนะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ Tapthai ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แหละไปแล้วจ้าบ๊ายบาย